สวัสดีครับกลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะอัปเดตสัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะได้เจอกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับผมไปที่สัมภาษณ์ของคุณชายกันเลยดีกว่า สัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยมาถึงคุณชายเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมตื่นเต้นมากเพราะเราทุกคนรู้ดีว่าแชมเปี้ยนลีกมีความหมายต่อเรอัลมาดริดอย่างไรพรุ่งนี้ที่มาร์กเซยเราจะเผชิญหน้ากับทีมที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากเราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าความผิดพลาดของผู้ตัดสินเป็นการจงใจหรือเปล่าผมพูดสิ่งที่ผมอยากพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นไปแล้วเรื่องอื้อฉาวเนเกล่าของบาร์เซโลนาหรอวันนี้ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องความขัดแย้งของผู้ตัดสินผมอยากโฟกัสไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่านะครับแล้วคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็ถูกถามถึงในนัดที่แล้วที่วีนี่ถูกเปลี่ยนตัวนะวีนี่ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่เนิ่นๆหรอผมได้คุยกับเขาแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวสำรองขึ้นอยู่กับเกมผมคงไม่บอกว่าเกมแบบนี้เหมาะกับกองหน้าเท่าไหร่แต่เขาทำได้ดีมากเขาช่วยเราไว้ได้เยอะและเราก็ชนะนะครับดานี่คาบาคาจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 7 ในฤดูกาลนี้ได้ไหมเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเจอเขาเมื่อเวลาผ่านไปวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำของเขาพัฒนาขึ้นและเราต้องการเขาอยู่ในทีมเขาสำคัญมากเพราะเขาช่วยให้ทุกคนพัฒนานะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เล่นได้ดีมากหรอเขาเป็นนักเตะที่รักฟุตบอลเราดูแลเขาเป็นอย่างดีหลังจากป่วยในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกผมขอไม่รับเครดิตใดๆสำหรับสิ่งที่คีเลียนกำลังทำอยู่ตอนนี้เราต้องการความสามารถเฉพาะตัวของเขาและทีมของเราความเป็นผู้นำของคีเลียนเอ็มบัปเป้หรอใช่ไม่ต้องสงสัยเลยบุคลิกและประสบการณ์ของเขาทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้นำไปแล้วคีเลียนเอ็มบัปเป้กระตือรือร้นที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าไม่มีใครกังวลเลยนี่เป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่เราต้องการคว้าชัยชนะทุกอย่างเราพูดถึงเกมในสัปดาห์นี้ไม่ใช่นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดือนพฤษภาคมเขาไม่ได้หมกมุ่นหรือกังวลอะไรเรอัลมาดริดวิจารณ์ผู้ตัดสินหรอสโมสรต้องปกป้องผลประโยชน์ของทีมมีความกดดันไหมเพราะเรอัลมาดริดได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นความยินดีและความภาคภูมิใจครับก็จบสัมภาษณ์ของคุณชายชาบี้อลอนโซก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะไปเจอกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับผมต่อไปเราก็จะมาอัปเดตเรื่องน่าสนใจนะครับเรื่องน่าสนใจอ่ะมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากนะโดยเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของน้องโจนมาร์ติเนสนะใครกำลังตามหรือเชียร์น้องโจนมาร์ติเนสเนี่ยตอนนี้คือน้องโจนมาร์ติเนสเนี่ยได้ขยายสัญญาออกไปถึงปี 2029 เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือนิโก้ปาร์ตนะครับนิโก้ปาร์ตตอนนี้คือเขาคว้ารางวัลดาวเด่นประจำเดือนล่าสุดอีกแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจมากสำหรับนิโก้ปาร์ตนะเพราะเขาแบบเขาคว้ามารัวๆเลยรางวัลเนี้ยอยากจะบอกว่าโคโมเนี่ยคือนิโก้ปาร์ตเนี่ยเป็น key player เลยอะสำหรับโคโมแล้วก็เป็นดาวเด่นสำหรับโคโมแล้วนิโก้ปาร์ตเนี่ยคือเขาก็หวังนะเขาก็หวังที่จะกลับเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้ทุกๆคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าโค้ชเนี่ยเขาเคยบอกว่าแองเจโล สติลเลอร์เนี่ยเล่นคล้ายๆเขาแต่โค้ชก็เคยบอกเหมือนกันนะครับว่านิโก้ปาร์ตเนี่ยก็สมควรที่จะได้รับการลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าฝีเท้าดีนะครับซึ่งเราก็เห็นกันแล้วว่าพอนิโก้ปาร์ตได้รับโอกาสเนี่ยคือเขาก็ยิงไกลเลยนะนัดนั้นนะผมจำได้เลยว่าแบบไอเด็กคนนี้ชื่อแม่งเท่แล้วช่องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะช่อง NR เขาก็เล่นแบบนิโก้ปาร์ตนะเนี่ยชื่อเนี้ยผมจำได้แม่นเลยคือมันก็เลยน่าสนใจว่าในอนาคตอ่ะนิโก้ปาร์ตเนี่ยเขาจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับผมส่วนเรื่องการซ้อมล่าสุดนะครับการซ้อมล่าสุดก็จะแบ่งทีมซ้อมกันนะโดยทีมที่ชนะเนี่ยก็เป็นทีมของจูดโรดิโก้นะครับปังโก้มัสตันตัวโนนะก็หวังว่าในนัดหน้าเนี่ยทีมเราเนี่ยจะทำผลงานได้ออกมาดีนะครับไม่งั้นก็กดดันแน่แต่ยังไงก็อันนี้ก็เป็นข้อสอบเหมือนกันนะเพราะแบบเจอมาร์กเซยมาร์กเซยก็เล่นดีมาร์กเซยก็เดชาบี้ไงเดชาบี้เขาก็เป็นโค้ชอยู่ เขาก็เป็นโค้ชที่เก่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นแบบอาจจะเป็นข้อสอบของชาบี้อลอนโซ่นะครับผมแต่อย่างว่าแหละเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ใหม่อะวางรากฐานใหม่อะของระบบเรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบไม่ได้ชนะหรือว่าไม่ได้เล่นดีก็ได้นะแต่อยู่ที่ว่าคือถ้าเกิดมามาดริดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ชนะเนี่ยมันก็จะโดนแรงกดดันมากกว่าเลเวอร์นะอันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่าคือมาดริดอ่ะเขาก็ขนานนามว่าเป็นทีมเจ้าพ่อเนาะคือถ้าเกิดมันไม่ได้หลายๆปีเนี่ยมันก็จะมีคำคอรหามาแล้วผมเชื่อว่าชาบี้อลอนโซ่เนี่ยเขาจะวางรากฐานได้นะแต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะวางรากฐานได้ดีขนาดไหนนะแต่มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นเรื่องน่าสนใจว่าใครจะได้ลงตัวจริงมั่งนะครับเพราะว่ารายชื่อก็ประกาศออกมาแล้วนะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ลงตัวจริงมั่งประกาศแต่รายชื่อแล้วเรื่องน่าสนใจอีกก็คือจูดเบลลิงแฮมเนี่ยคือเขากลับมาไวมากเลยนะครับการฟื้นฟูของเขาเนี่ยไวมากตอนนี้เขาบอกว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยได้กลับมาซ้อมกับทีมแล้วแล้วก็คามาวิงก้าเนี่ยก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยคือเขากล้ามเนื้อเขาดีมากโดยรวมแล้วคือขนาดสื่อเขายังตกใจเลยว่าเบลลิงแฮมเนี่ยมันมาไวนะมันกลับมาซ้อมไวมันเป็นแบบ incredible อ่ะเขาใช้คำนี้นะ incredible แต่ยังไงก็แต่ผมดูแล้วก็ถือว่าทีมเราก็เตะทีมเหมือนกันนะเพราะว่าก็เพิ่งเตะมาแล้วก็ต้องมาเตะอีกทีนะมันก็เป็นไปได้ที่ว่าทีมเราอาจจะมีความแบบเหนื่อยล้าสะสมนะตรงนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขกันไปแล้วก็ผมก็อยากจับตาดูว่าถ้านัดเนี้ยคุณชายชาบี้เขา อาจจะส่งฟรานกาเซียมาเล่นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เออฟรานกาเซียมันจะทำเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็ต้องดูว่าชาบีอลอนโซเนี่ยเขาจะวางแผนแบบแตกฉานไปในระดับไหนอะเออ Doctor X และเขาก็ตอนนี้เหมือนแบบว่าก็มีสื่อเริ่มพูดกันแล้วนะครับว่าอลอนโซเนี่ยกล้ามากนะ แบบที่เปลี่ยนฟรานกาเซียแทนวีนีอะไรพวกนี้เออลงเข้าไปอะนึกออกใช่ไหมครับเขาเริ่มพูดเลยว่าเออตอนนี้จับตาดูว่าอลอนโซเนี่ยกล้ามากที่เล่นแบบนี้ แล้วตอนแรกที่ผมดูอะผมนึกถึงเลย rotation ของอาจารย์ของเขาอ่ะเออ <laughs> ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนนะก็รู้ว่าเขาไปเอาการ rotation เนี้ยมาจากไหน ผมก็คลับคล้ายคลับคาเลยว่าเออไอ้เหี้ยเหมือนเลย เหมือนตอนที่อาจารย์ของเขามาคุมมาดริดเลย เออ แต่ก็ไม่ได้ลึกเท่าอาจารย์ของเขานะ ก็ต้องดูกันว่านัดต่อไปเนี่ยที่เจอกับมาร์กเซยเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ขอให้เซอร์ไพรส์แบบไปในทางทีมเรานะ ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ทีมเขาไม่ให้ทีมเขายิงเรา 5 เม็ดอย่างนี้ก็ไม่เอานะเออยังไงก็ช่วยกันเชียร์นะครับตี 2เนาะก็อย่าลืมทางตาดูด้วย แล้วก็เข้ามาคุยกันรีวิวกันเนาะแฟนๆทีมอื่น หากชอบก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับ จะได้เป็นชุมชนชุดขาวแล้วเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม และผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมนะครับผมส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลย ถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพี่ แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับพี่